ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล และข้อที่ดียิ่งกว่านั้นอีกคนงานหรือพนักงานที่ทำงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษในดูไบซึ่งมีมากกว่า35 แห่งนะผมไปดูมา5 ปีแล้วนะครับมีมากกว่า35 เขตเศรษฐกิจพิเศษนี่นะครับพนักงานที่ทำงานอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ที่เกาหลีใต้นะครับ บริษัทที่ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษถ้าใช้บริการบริษัทโลจิสติก นะครับถ้าใช้บริการบริษัทโลจิสติกบริษัทต่างๆเหล่านั้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล นี่คือเกาหลีใต้นะครับที่มาดากัสการ์ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดอันดับ4ของโลกนะครับก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษลงทุนเขตนั้นได้เดี๋ยวนี้ประเทศเพื่อนบ้านก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษเยอะแยะไปหมดนะครับอย่างเช่นตรงข้ามเมียวดีก็คือแม่สอดก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษของพม่านะครับที่เวียงจันทร์ก็กำลังทำอยู่ที่เวียดนามก็มีตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีเขตเศรษฐกิจพิเศษผมก็เลยอยากเรียนถามคุณอภิชาติว่าในกรณีที่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับซึ่งมันกำลังจะมีนะครับ เมื่อ2 ปีแล้วนู่นนะครับ สมัยที่คุณอลงกรณ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษพอทำไปทำมา ถึงสมัยที่ของคุณยิ่งลักษณ์นี่นะครับก็ปรากฏว่าเอาเขตเศรษฐกิจพิเศษไปอยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาล นะที่เชียงรายซึ่งผมกลุ้มใจเท้ายิ่งนะครับว่าทำไมถึงต้องไปอยู่อย่างนั้นเป็นนั้นตอนนี้เลยมาถามว่าในเมื่อมีคุณสมชายเข้ามาแล้ว รู้จักคุณสมชายใช่ไหมคสช.เข้ามาแล้วนี่นะครับก็กำลังจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ5 เขตนะครับก็อยากเรียนถามคุณอภิชาติว่าสั้นๆนะครับว่าการที่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษมันเป็นประโยชน์ต่อการค้าชายแดนยังไงข้อดีข้อเสียเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ ที่เราได้รับการบ้านมาเนี่ยนะฮะมันจะตั้งอยู่ที่5จุด นะครับคือที่แม่สอด นะครับ ที่สะเดา ที่อรัญประเทศ นะครับที่หนองคาย แล้วก็ที่คลองใหญ่จันทบุรี นะฮะ จะ เชียงของมันยังไม่มีฮะที่ได้รับการบ้านมาเนี่ยมีที่5จุด นะครับคือ เดิมทีเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยสำนักงานพัฒนาการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสช.เนี่ยเป็นคนทำนะฮะ
ค่าแรงมันเท่ากับฝั่ง
แล้วก็
โอเคแต่ถ้า
อย่างที่เรียนให้ทราบว่า
ยังเป็น
มันมีประกาศร่าง มันมีประกาศของระเบียบสำนักนายกเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ปีนึงแล้วครบปีพอดีนะฮะ ก็ คือมีประกาศสำนักนายกออกมาแล้วแต่ว่าความคืบหน้าไม่มี ทางคสช.เลยก็เลยมาสั่ง นะฮะ อย่างที่ผมเรียนนะ